ไอดอลหนุ่มนะคะเฉินเล่อแห่ง NCT Dream ค่ะที่ก็ซ้อมเต้นจนหนักนะคะจนได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายของเขาค่ะล่าสุดทางต้นสังกัดนะคะอย่าง SM Entertainment ก็เลยสั่งให้พักรักษาตัวทันทีค่ะก็ส่งผลให้เขานะคะก็ไม่สามารถเดินทางไปโปรโมทผลงานชุดใหม่ร่วมกับเพื่อนๆในวงได้ค่ะ เฉินเล่อสมาชิกหนุ่มแห่งวง NCT Dream โชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าในระหว่างการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมวงโดยในวันนี้นะคะทาง SM Entertainment ได้ออกแถลงการว่าเฉินเล่อประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายในระหว่างการซ้อมกับเพื่อนร่วมวงในการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะโปรโมทอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 ของวงโดยทาง SM ก็มองค่ะว่าสุขภาพของศิลปินในสังกัดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจึงให้เฉินเล่อได้เข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บทันทีซึ่งทาง SM ก็เผยนะคะว่าเฉินเล่อมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นเป็นอย่างมากในการมีส่วนร่วมในการโปรโมทอัลบั้มชุดใหม่ของวง NCT Dream โดยเฉินเล่อเองก็อยากที่จะได้พบกับแฟนๆด้วยตัวเองแต่จากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นทางต้นสังกัดก็ไม่ต้องการให้เฉินเล่อฟื้นร่างกายในการฝึกซ้อมเพราะว่าเป็นเรื่องยากค่ะที่จะต้องมาซ้อมเต้นทั้งที่ข้อเท้าซ้ายได้รับบาดเจ็บแบบนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าหากฝืนซ้อมต่อไปอาการบาดเจ็บก็จะยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิมแน่นอนดังนั้นทางต้นสังกัดก็เลยอยากจะให้แฟนๆเข้าใจด้วยนะคะว่าเฉินเล่อมีความจำเป็นที่จะต้องพักรักษาตัวอย่างเต็มที่เพื่อที่จะได้หายกลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุดค่ะ